ตอนนี้ก็จัดมาแล้วครับ คลิปที่สองครับ อี พี สองน่าจะได้ลงนะครับ ตั้งแต่วัน น่าจะพรุ่งนี้แหละ วันนี้เป็นวันที่สิบเก้ากัน วันที่สิบเก้ากันยาหรือพฤศจิกวะพฤศจิกตอนที่สิบเก้าเอ้ย โอเค น่าจะได้ลงพรุ่งนี้อ่ะ เออพรุ่งนี้ เจอกัน ก็ฟาร์มครับน้อง ไม่ต้องพูดอะไรมาก ฟาร์ม
เร่งสปีดแบบสุดกำลัง
นี่พี่ไพ่กูเลยสิ
ได้ได้ ตอนนี้ก็จะเข้ามาในเกมนะครับก็เข้ามาก็เลยฟอร์มอยู่ครับโอ้โหแล้วก็รอเพื่อนแล้วก็ตัดคลิปจบแล้วนะครับฟาฟูดีดีดีคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนะครับ ฟาร์มไปตอนนี้น่าจะไม่นานเร่งสปีดไหมไอ้เปียก
บริวารบิด
จบแล้ว